อันนี้วัดวัดไหนครับวัดนี้ครับ ฮะ
วัดม่วงหวานม่วงหวาน
อ๋อม่วงหวาน ม่วงหวานมันอยู่ในอำเภอ อำเภออะไรกับม่วงหวาน อยู่อำเภออยู่อำเภออะไร
อำเภอสิงหนคร
สิงหนครนะ สิงหนครครับวัดม่วงหวานนะครับอยู่สิงหนคร อันนี้เป็น ลำที่สี่นะครับที่ส่งเข้าประกวดในประเภทอนุรักษ์นิยมครับพี่น้อง ลำที่สี่จากวัดม่วงหวาน อยู่ที่อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาครับพี่น้อง นี่ก็เป็นประเภทอนุรักษ์นิยม เป็นลำที่สี่ครับ คือวัดม่วงหวานวัดม่วงหวาน ขบวนก็พอสมควรครับ วัดบ่อป่า โอ้นี่ครับมา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นวัดที่วัดที่ห้านะวัดที่ห้า ห้าหรือหกแล้ว ครับ วัดบ่อป่า บ่อป่านะบ่อป่าได้ไหมลูกวัดบ่อป่าครับ อันนี้พระเบศอนุรักษ์ครับเนี่ยครับวัดบ่อป่า